สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตามแนวทาง ถอดรหัสลาวหกตัวพอลี่เนาะค่ะเมื่อวานนี่ก็ เพิ่นบอก FC 50เนาะค่ะไปออก60ค่ะ เสียดายพลาดแต้มหนึ่ง งวดนี้แก้มือใหม่เนาะค่ะเพิ่นให้มาแล้วถอดรหัสหกตัว ลาวพัฒนาเพิ่นจะเป็นตัวใดไปตาม พอลี่ได้เลยค่ะ เกิดแล้ว
สวัสดีครับ นี่มาเบิ่งลาวพัฒนาครับ
ข้าวกับทานไป
ลาวพัฒนาก็บ่มีอาจารย์ ท่านใดเพิ่นเข้าเนาะ
เขาอยู่ปูสามเงา
โอเคมีแต่รางวัลสีหลายกว่า
ของปูสามเงามันเลขจากหลายตัวเนาะ เห็นอันนั้นอยู่มาว่า เห็น60เพิ่นอยู่ ถ้าว่า FC ก็ เลขซุ่มนี่เขาเจ้าบ่ค่อยนั่น ส่วนมากเขาเจ้าสิมักเลขฝันน่ะ หลายกว่ามันวะ ทีนี้หนักไปทางเลขฝัน คำนวณของอาจารย์ใดว่าเขาก็ว่า เห็น FC ผู้ใด ให้ค่าชากาแฟว่าผู้ใดเขาก็ บ่ปานใด นอกจากเลขฝันเขาเจ้าจังมัก
เอาเลขมันเห็นเขาคักเกิน
เอาว่าลาวพัฒนาหมู่บ้านของพอลี่ มัก40 50หมู่บ้าน ก็เลยพลาดไปแต้มหนึงเลยไป60น่ะ มันออกตัวนี้กะ หมู่บ้านก็ได้หลายบาทเนาะ ว่าเพิ่นมัก50หมู่บ้าน50กับ40หลักศูนย์มา ก็ได้พลาดเป็น60เนาะเสียดาย มื้อนี้แก้มือใหม่เพิ่นว่า ว่ามันสิบ่พลาดจังใดพลาด แก้มือใหม่ จั่งใดมันบ่เข้าเนาะก็ว่ามันสิเข้าคักๆ เอาคือบ่เว้าบัด
เอาตัว
มันบ่เข้าเมื่อวานนี่ก็แก้มือใหม่เหมือนเพิ่น ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เลยฟ้าวมาถ่าย
เบิ่งไป
บ่เด้อเว้าเล่นไป ก็เลยฟ้าวมาถ่าย เฮ็ดแล้วแล้วข้าไปถ่ายคลิปข้างนอกมา เพิ่งจะเข้ามาไปเก็บตกโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย เพราะว่ามันใกล้ออกแล้วก็เลยพากันกับหมอรวยไปถ่ายบ้านนั้นบ้านนี้มาแตะเข้าบ้าน ก็เลยสิมาถ่ายเอาลาวนี่มื้ออื่นย่านมัน FC เห็นหน่อยย่านบ่ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้ว เอาคือว่าสิจับ FC แบบนี้เอาแบบเก่ามา
อืม
คือเก่าติเอาแบบเก่า
หกตัวครับหกตัว
ลาวหกตัวคือเก่าค่ะ โอ้ขาดแบบเก่าคือเก่า ค่ะ ของวันที่16เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วค่ะ แต่ว่าหลายๆอาจารย์เมื่อวานก็ ความฝันทั้งคำนวณเนาะ ก็หลุดไปตามๆกันเนาะค่ะ เพราะว่าของแม่เขียวมันก็เข้าความฝันเนาะ ตัดคอขาดนะ บัดเลขออกนั่นคือตีง่ายจ้ะ <laughs> เลขออกแล้วตีง่ายคัก เพิ่นก็
มื้อนี้ฝันอยู่เด้ที่ด้านสิแม่นลาวอยู่
อย่ามาเว้าปนกัน
คิดว่าสิแม่นฝันเกี่ยวกับลาวอยู่ซั่น เขาเว้าว่าเป็นหยังนี้ล่ะ
เป็นสูตรคำนวณเพิ่น สูตรถอดรหัสบ่แม่นคำนวณเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็เที่ยวกินแต่น้ำร้อนหมดมื้อ อันมันหยัง ต้มน้ำร้อนกินตลอด <laughs> มื้อนี้อากาศร้อนมื้อนี้บ่หนาวร้อนบักคักเลยมื้อ โอ้เมื่อวานนี่ก็ มัก50จั่งใดจั่งไป60
มื้อนี้คิดว่ามีหาอีกเด้อครับเด้อ ของงวดมื้อวันที่
งวดวันที่16บ่
16แม่นบ่
แม่นงวดวันที่16ประมาณหามาอีกว่ะ มีเด่น อีกเด่นเพิ่นมีหา อ้าวโชว์ได้
ครับ
ของวันที่16ลาวพัฒนาชุด6ตัวพอดีแก้มือใหม่เพิ่นว่ามื้อนี้ค่ะ ว่าเมื่อวานเพิ่นให้50ก็ออก60ก็ถือว่าผิดแต้มหนึ่งเนาะค่ะว่าแม่นสิบ่พลาดจั่งใดจั่งเปลี่ยนเป็น60มื้อนี้เพิ่นให้มาก็456 987เด่น5กับ7เบิ้ล55 44นะคะจับ3ตัว857 659จับคู่57 56 59เนาะ มันจับให้3คู่ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ไปจับเอาอยู่ใน6ตัววินเอานะคะ ค่ะ เพิ่นว่าจับนั่นก็สิหลายตัวเพิ่นเลือกให้มา3คู่เนาะค่ะ
จับเอาแต่คู่เด็ดๆล่ะให้
มักตัวใดก็พิจารณาเอาไป วินเอาอยู่ใน6ตัวนั่นก็ได้ไปเปรียบเทียบใส่ความฝันเจ้าของ กับอาจารย์หลายๆท่านหลายๆคนเนาะค่ะ ว่าผู้ใดมีตัวใดแน่
ตัวไปหาเลขมีใกล้เคียงแบบนี้บ่
มื้อนี้ลาวบ่ทันได้ถ่ายไผจักคนบ่มีมีแต่ถ่ายไทย
ที่
แต่ว่าไทยเป็นลาวคือเก่ามันว่าเป็นไกลเลขไทยแล้ว ท้ายมื้อนี้ไปซื้อลาวก่อนแต่ว่าเฮ็ดเป็นไทยจังซี่นะ นอนไว้เป็น ก็ลงเป็นวันที่17เนาะที่ว่าไปถ่ายมาของแม่เก๋ แม่เขียวน้อยลงเป็น17มันมา เพิ่นว่ามันไกลไทย
มันมีคู่เด็ดอยู่แต่ว่ามันยังอยู่นอกกรอบเลยบ่ออกมา
ว่า ผู้ใดอยากซื้อไทยก็ซื้อไปเพิ่นว่า
เลยบ่เอามาให้เพิ่น
ผู้ใดอยากซื้อลาวก็ซื้อลาวที่ว่าให้ลาวนั่นไปถ่ายเป็นไทยหมดมื้อ แล้วมาผู้ใดอยากเอาไปลงลาวก่อนก็ลงเพิ่นน่ะ ว่ามันไกลเลขรัฐบาลไทยเลยลงเป็นไทยไปเลย แก้มือใหม่เนาะ อันออก50 FC ก็คือจะ พากันได้อยู่ดอกว่า FC ก็ถามว่ามักตัวใดเพิ่นก็บอกว่า50กับ40เนาะมันออก60เอาแก้มือใหม่ ไปเรื่อยๆมีเข้ามีหลุดเนาะ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ
แต่ละ
ซื้อพอได้ลุ้นเนาะ คันเรามีทุนแล้วเราจั่งค่อยหยับขึ้นไป ช่วงนี้ทุนน้อยก็ ซื้อพอได้ลุ้นไปก่อนหาทุนขึ้นมาก่อน ค่ะ
มันมีคู่เดียวที่สองคู่เป็นจะออกเด้อ มันไล่ไปไล่ไปก็ไปครบรอบครบรอบอยู่
อันใดเอาสูตรใดมาอีกบัด
บ่ไล่กันได้ก็ครบรอบของเลขกันคู่นั้นอยู่เนาะ
ผู้ใด
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นทีหลัง มื้ออื่นกัน
มีเข้ามีหลุดเนาะ
มื้อนี้ เอาเต็ม เต็มในการถอดรหัสของมันไปก่อน
มีเข้ามีหลุดเฮ็ดจั่งใดมันบ่ไปเมื่อวานมั่นใจ50จั่งใดไป60คิดในใจว่าต้อง50ต้องมาแน่นอน เห็น60แท้แลอยู่อ้ายเมื่อยม้อยว่ะ FC ก็สิถามพอลี่ว่ามักตัวใด ก็ได้บอก FC ว่า5 40 50เนาะเมื่อวาน มันก็เลยพลาดไปแต้มหนึ่งเนาะเอา เลขลาวชุด6ตัวพอดีค่ะไปแก้มือใหม่เนาะค่ะมัน แก้มือใหม่มึงเอา ว่านนี่พลาดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ50ไปออก60เมื่อวาน มื้อนี้ก็แก้มือใหม่ค่ะ เพิ่นก็ให้มา4 5 6 9 8 7เด่น5กับ7เบิ้ล5 5 4 4จับ3ตัวก็มี58 57 6 5 9จับคู่57 56 59ค่ะ
คือชุดนี้คือบ่ต้องกลับเด้อครับชุดนี้
โอ้ก็กลับไว้ล่ะ
เลขตัวใดตัวบนนี่คืออันต้องอยู่ข้างหน้าถ้าแถวเดียวกันเลขตัวใดอยู่หน้าคืออยู่หน้าเลย
กลับไว้ก็เพื่อกันเนาะมันจั่งบ่พลาด
บ่ส่วนมากมันสินั่น
อันใดอันสูตรนี้แบบบ่ต้องกลับติ
ชุดนี้คือบ่ต้องกลับ
แม่นอยู่ติ
แม่น
มาลางเที่ยก็คือไปนั่นก็แล้วแต่กลับไปหน่อยๆก็ได้
เพราะมันยากที่มันสิกลับได้
ติ ดีเด้เนาะมันจั่งบ่ได้เปลือง
ยากที่มันสิกลับได้สำหรับเลขชุดนี้
ตามที่เห็นมาหั่นบ่
แม่นๆโดนๆจะเห็นมีคู่หนึ่งกลับจังซี้นะ
เอาก็ ให้ FC แก้มือใหม่เนาะค่ะกับลาว6ตัวพอลี่เมื่อวานนี่พลาด 50เป็น60ผิดพลาดแต้มหนึ่งแก้มือใหม่
วันนี้วันศุกร์
มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ
วันศุกร์อาจสิมีสิทธิ์เบิ้ลอยู่
มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดากับว่ามันสิมาคักๆเมื่อวาน50จังได้จังไป60เนาะค่ะเสียดายค่ะ ให้ FC แก้มือใหม่มื้อนี้อะ มักตัวใดก็พิจารณา ซื้อน้อยๆพอได้นั่นเนาะค่ะพอได้ลุ้น ถ้ามีทุนแล้วจังค่อยยับขึ้นไป เอาเงินที่ถือกันไปทำทุนต่อไปเล่นเอาเงินเจ้าของไปเรื่อยๆมัน เล่นต้องเล่นมีสติหมอรวยว่า บ่แม่นว่าบ่ถือก็นำเอานำเอา <laughs> งวดละพันก็ตาย <laughs> ค่ะก็เป็นเรื่องอันนั้นเนาะค่ะบ่มีผู้ใดเห็นรู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางซื่อๆค่ะ ซื้อพอได้ฟังพอได้ลุ้นค่ะให้เฮงๆปังๆ FC ก็ได้แก้มือใหม่กับลาวหกตัวพอลี่ค่ะ แก้ออกมือใหม่
ครับ
ซื้อพอได้ลุ้นค่ะ
ก่อนจบคลิปครับเบิ่ง
ค่ะซื้อพอได้ลุ้นให้ FC โชคๆมันๆสามตัวแตกสองตัวแตกให้เฮงๆปังๆสวัสดีค่ะ
คันจบก็จบเลยเด้อ